สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกค้า Nissan Pulsar นะคะ เข้ามาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นเรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งคันนะจ๊ะ สวยงามมากๆเลย หน้ากากชุดปลั๊กตรงรุ่นนะคะ รุ่นนี้ได้หน้าจออยู่ที่ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ใหญ่เต็มตาเลย จอเนี่ย เก้า หรือ สิบ นิ้วไม่ได้มีผลต่อราคานะคะ เพราะในทุกๆสเปคทุกๆราคาเนี่ยเขาจะผลิตมาสองไซส์อยู่แล้ว เพราะว่าหน้ากากเนี่ยมันจะมีบล็อก เก้า นิ้วกับบล็อก สิบ นิ้วก็แล้วแต่ว่ารถรุ่นเราจะได้กี่นิ้วนะคะ สมมุติว่าถ้าได้ เก้า นิ้ว แต่เราอยากได้ สิบ นิ้วก็สามารถใส่กรอบเสริมได้นะคะ แต่มันอาจจะมี จังหวะที่นูนขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนี้เนาะ ก็สามารถแจ้งความประสงค์กับทางร้านได้นะคะ ในส่วนของราคาก็จะขึ้นอยู่กับสเปคที่เราเลือกนะคะ ว่าอยากได้เร็วแรงแค่ไหน แล้วก็แล้วแต่แต่ละร้านนะคะ ว่าเขาจะหยิบจับสเปคไหนราคาไหนมาจำหน่ายเนาะ เพราะว่ามันมีหลากหลายสเปค หลากหลายราคาค่ะ หลากหลายยี่ห้อนะคะ แต่ถ้าให้ส่วนตัวถ้าให้แนะนำเนี่ยอยากได้จอลื่นๆนะคะ ให้ลูกค้าโฟกัสที่ ซี พี ยู เป็นหลักนะคะ ยิ่ง ซี พี ยู สูงก็ยิ่งใช้งานลื่นไหลนะคะ แรมรอมเนี่ยเป็นเพียงความจุ ถ้าเราไม่ได้มีแอปที่เราชื่นชอบเยอะแยะมากมายเนี่ย แรมสอง แรมสาม แรมสี่เนี่ย จริงๆพอเลยนะคะ ถ้าเราได้ ซี พี ยู สูงๆ อย่างคันเนี้ย เลือกใช้ตัวแรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะคะ แต่ ซี พี ยู เนี่ยแปด คอ หนึ่งจุดแปด อ่ะแปด คอ หนึ่งจุดหก เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอ คิว แอล อี ดี นะคะ ก็จะให้ภาพที่สวยงามคมชัดด้วย แล้วก็ลื่นไหลแบบนี้เลย นะคะ เห็นไหม มันจะไม่ไม่มีโหลดนะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนภาพเปลี่ยนเพลงต่างๆนะคะ ปุ๊บมาปั๊บก็ปุ๊บมาปั๊บก็ปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยรองรับทั้งจาก Hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ดเลยนะคะ สเปคนี้ Android Auto Apple CarPlay ใช้ได้ทั้งแบบเสียบสายแล้วก็ไร้สาย เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ วิทยุใช้งานได้หมดเลย นะคะ อ่าวิทยุก็ใช้งานได้ เวลาที่เราจะฟังเพลงจากวิทยุเนี่ยเราก็ไม่ต้องแชร์เน็ตนะคะ แชร์เน็ตเมื่อเราจะดู YouTube ดูแผนที่ ดูแอปทีวีอะไรอย่างงี้เนาะ
เจ็บกว่าเดิมขึ้นทุก
อ่า วิทยุก็รับคลื่นได้ชัดเจนนะคะ
ยอมให้เธอคนนี้
แอปต่างๆเนี่ยที่ร้านก็จะทำการอัปเดตให้เรียบร้อยลูกค้าขึ้นรถเชื่อมเน็ตใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนอยากได้แอปไหนเพิ่มเติมเราสามารถดาวน์โหลดเองได้ใน Play Store แค่ล็อกอิน Gmail เข้าไปนะคะ ในส่วนของวิธีการใช้งานเนี่ยแอดมินก็จะทำการแนะนำให้ทุกคันเลยนะคะ ก่อนส่งงานติดขัดตรงไหนก็สามารถแวะมาหาหรือทักมาสอบถามกันได้นะคะ อ่านี่ก็จะเป็นแอปดูทีวีนะคะ ชอบ เอ เอส Play Look ที วี ก็สามารถดาวน์โหลดมาเองได้นะคะ โอเคนะสำหรับการใช้งานจอ Android ตรงรุ่นนะคะ ก็เหมือนกับทุกคลิปอยู่แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอวดกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับ Nissan Pulsar นะคะ ว่าติดตั้งออกมาแล้วหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ย เลือกใช้เป็นตัวแรมสี่ รอมหกสิบสี่ ซี พี ยู แปด คอ หนึ่งจุดหก นะคะ ความลื่นไหลก็จะประมาณนี้เลย ลงคลิปกันแบบไม่ตัดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถดูการประมวลผลจากคลิปที่แอดมินลงได้เลย อันนี้ใช้เน็ตร้านนะคะ ใช้เป็น Wi-Fi โอเค สินค้ายังมีอีกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจอ Android กล้องบันทึกฟิล์มกรองแสงนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี ชุดแต่งกันขโมยต่างๆ หาอะไรกันอยู่ลองสอบถามมาได้หน้าร้านอยู่ถนนพุทธมณฑลสายสามเปิดบริการทุกวัน มีห้องแอร์เย็นๆให้นั่งรอไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ใกล้ๆร้านก็มีร้านอาหารค่ะ ไม่ต้องกลัวหิวนะคะ หรือสามารถสั่งไลน์แมนมานั่งทานที่ร้านก็ได้นะคะ สะดวกสบายสินค้าหลากหลายบริการดีนะคะ โอเคไปแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปต่อไป ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับร้านของเราด้วยนะคะ ทรัพย์เจริญประดับยนต์พุทธมณฑลสายสามจ้า